เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี มีการเปิดภาคเรียน และมีการจัดการให้มีพื้นที่ความปลอดภัยในการเรียนการสอน โดยมีรูปแบบการเรียนการสอนแบบ New Normal เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
ค่ะสำหรับการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะ ในปัจจุบันก็อย่างที่เราทราบกันดีเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับในภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็มีนโยบายที่จะให้อาจารย์นะคะสอนการใช้วิธีการเรียนการสอนแบบออนไลน์การเรียนการสอนแบบออนไลน์เนี่ยมหาวิทยาลัยของเราซื้อโปรแกรมนะคะซึ่งให้แล้วก็มาจัดอบรมถ่ายทอดให้กับอาจารย์ทุกคนนะคะก็คือโปรแกรม Microsoft Teams นะคะแต่ว่า Microsoft Teams เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดบางอย่างแต่ว่าเนื่องจากที่เราไม่ต้องจ่ายสตางค์เรื่องลิขสิทธิ์เพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยให้บริการสำหรับอาจารย์แล้วก็นักศึกษานะคะในการใช้โปรแกรมนี้ฟรีเราก็สามารถแนบลิงก์ไปให้กับนักศึกษาเราได้เรียนรู้ก่อนและหลังจากนั้นก็ทำแบบฝึกหัดค่ะแล้วก็เราก็ตรวจงานนะคะวิดีโอคอลก็เหมือนเราคุยกันนะคะก็เป็น face to face เหมือนกันแต่ว่าแค่ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือผ่านคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่าการเรียนการสอนก็เป็นดำเนินการไปตามปกติค่ะเพราะฉะนั้นโควิดทำอะไรเราไม่ได้ค่ะ
ค่ะในความคิดของดิฉันนะคะ การเรียนแบบ New Normal ก็คือการเรียนแบบใหม่ค่ะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะได้จัดโต๊ะวัดอุณหภูมิ วัดไข้แล้วก็เซ็นชื่อก่อนเข้าชั้นเรียนค่ะ ใครที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ก็จะไม่ได้ขึ้นลิฟต์ขึ้นชั้นเรียนค่ะ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการค่ะ แล้วก็ในห้องเรียนนะคะ ก็จะจัดโต๊ะ การเรียนนะคะ ห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะทำให้ดิฉันรู้สึกว่าการมาเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะ ปลอดภัยแล้วก็ มีความสบายใจมากขึ้นค่ะ
ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของนักศึกษาและอาจารย์ รวมถึงบุคลากรในมหาวิทยาลัย อย่าลืมป้องกันตามมาตรการหลักคือ หนึ่ง ล้างมือบ่อยครั้ง สอง อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง สาม เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร สี่ ทำความสะอาดบ่อยครั้ง ห้า อย่าอยู่ในสถานที่แออัดมากเกินไป เพียงเท่านี้ที่สามารถเริ่มต้นที่ตัวเราได้ ก็จะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดราชบุรี ได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านล่าง